พักเรื่องหนักๆนะครับพาคุณผู้ชมมาดูเรื่องที่เบามากขึ้นนะครับคุณผู้ชมไปสำรวจราคาพืชผักกันหน่อยนะครับเพราะว่าใกล้ที่จะถึงเทศกาลกินเจในปีนี้กันแล้วนะครับนั่นก็คือในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้จนถึงต้นเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับพาคุณผู้ชมไปกันที่ตลาดบางลำพูจังหวัดขอนแก่นนี่นะครับคุณผู้ชมไปสำรวจราคาพืชผักกันหน่อยนี่นะครับก็มีพี่น้องประชาชนอันนี้น่าจะเป็นคุณยายก็กำลังสำรวจแล้วก็เลือกนะครับว่าจะซื้อผักชนิดไหนกลับไปรับประทานอาหารหรือว่ากลับไปเพื่อที่จะเตรียมพร้อมในการจัดเทศกาลกินเจในปีนี้นั่นเองผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปสำรวจราคาวัตถุดิบและราคาผักสดก่อนถึงช่วงเทศกาลกินเจที่กำลังจะมาถึงนี้นะครับโดยเฉพาะที่ตลาดสดบางลำพูแห่งนี้ก็อยู่ที่เขตเทศบาลนครขอนแก่นโดยจากการพูดคุยแล้วก็สอบถามกับบรรดาพ่อค้าแม่ค้าก็พบว่าราคาผักมีการปรับราคาจำหน่ายขึ้นแทบทุกชนิดเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะผักชีและผักขึ้นฉ่ายนะครับที่ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 150 ถึง 200 บาทต่อกิโลกรัมส่วนผักชนิดอื่นๆมีการปรับราคาจำหน่ายขึ้นอีกกิโลกรัมละประมาณ 10 ไปจนถึง 50 บาทก็ขึ้นอยู่กับชนิดของพืชผักนะครับ ทางด้านของนางทองใบลือเทพอายุ 60 ปีเป็นเจ้าของร้านผักสดแม่ทองใบเล่าให้ฟังบอกว่าในช่วงเทศกาลกินเจปีนี้ผักแพงทุกอย่างเลยโดยเฉพาะผักชีกับผักขึ้นฉ่ายนะครับราคาเพิ่มขึ้นถึง 100 บาทต่อกิโลกรัมก็เป็นผลมาจากสภาพอากาศแปรปรวนในหลายพื้นที่ช่วงเวลานี้แน่นอนว่าเกิดฝนตกแล้วก็น้ำท่วมต่อเนื่องมาค่อนข้างนานนี่นะครับโดยเฉพาะในหลายจังหวัดของภาคกลางซึ่งเป็นแหล่งปลูกผักตั้งแต่มีฝนตกลงมาอย่างหนักแทบจะทุกวันพืชผักต่างๆก็ทยอยปรับขึ้นราคาอย่างชัดเจนนะครับซึ่งก็อาจเป็นเพราะพื้นที่ปลูกผักนั้นอาจจะมีน้ำท่วมก็ได้และทางร้านก็ได้แจ้งไปยังบรรดาลูกค้าให้ทราบถึงการปรับขึ้นราคาอยู่ตลอดซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างเข้าใจนั่นเองครับ ขณะที่ผู้จัดการตลาดบางลำพูขอนแก่นนะครับนั่นก็คือคุณอารยานีเนียมประดิษฐ์บอกว่าเทศกาลกินเจปีนี้ถือว่าเป็นเทศกาลสำคัญของคนไทยเชื้อสายจีนและเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สุขภาพร่างกายถือว่าเป็นการขับสารพิษออกจากร่างกายอันนี้ดีเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เป็นการละบาปบำเพ็ญบุญโดยเศรษฐกิจในช่วงเทศกาลกินเจก็คาดว่าเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นไม่มากก็น้อยเพราะว่าสถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลายลงแล้วนะครับและทุกคนดูแลตัวเองได้มากขึ้นแล้วก็มีการรับหรือว่าฉีดวัคซีนมีภูมิคุ้มกันในการป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งเป็นส่วนใหญ่นี่นะครับแต่ว่าปีนี้คนขายอาหารเจหายไปค่อนข้างเยอะเพราะว่าหลายสาเหตุเนื่องจากว่าได้รับผลกระทบจากช่วงเศรษฐกิจที่ผ่านมานี่นะครับจากโควิด -19 ก็ 2-3 ปี นะครับคนขายนี่ก็หายไปเยอะนะฮะเพราะว่าช่วงที่มันแพร่ระบาดหนักๆก็อาจจะมีคนเดินตลาดน้อยลงนะครับ โดยผู้จัดการตลาดบางลำพูบอกอีกนะครับว่ากินเจปีนี้ตลาดยังคงแจกทองและก็มีของรางวัลเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกจำนวนมากซึ่งลูกค้าเมื่อซื้อครบตั้งแต่100 บาทขึ้นไปก็จะได้รับคูปองร่วมลุ้นโชครับรางวัล นอกจากนี้นะครับยังร่วมโหวตให้กับร้านค้าแล้วก็เมนูอาหารร้านค้าไหนที่ได้รับคะแนนโหวตขวัญใจลูกค้าสูงสุดก็จะได้รับสร้อยคอทองคำ1สลึงอีกด้วยแหมนี่ก็ถือว่านะฮะเป็นแรงจูงใจอย่างดีเลยทีเดียวให้คนมานะฮะซื้อ อาหารซื้อผักแล้วก็ซื้อสินค้าต่างๆภายในตลาดแห่งนี้ได้เป็นอย่างดีและก็รวมไปถึงเป็นการนะฮะให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยพัฒนาปรับปรุงเรื่องของสินค้าแล้วก็การบริการกับลูกค้าอย่างต่อเนื่องด้วยนั่นเองครับ
ไงก็ต้องจัดค่ะเทศกาลกินเจถือว่าเป็นเทศกาลที่สำคัญสำหรับลูกหลานชาวจีนนะคะแต่ทีนี้มันเป็นอะไรที่มันตอบโจทย์เรื่องของสุขภาพร่างกายและจิตใจด้วยมันเป็นการดีท็อกซ์ร่างกายนะคะแล้วทำให้ร่างกายเราเบาสบายแล้วก็เป็นการละบาปบำเพ็ญบุญด้วยนะคะเป็นโอกาสที่คนจะได้ทำอย่างเงี้ยได้ฝึกตัวเองนะฝึกตัวเองละบาปบำเพ็ญบุญสร้างกุศลกันนะแล้วก็กุศลที่เกิดขึ้นแน่ๆจะต้องเกิดขึ้นกับร่างกายของทุกๆคนแน่นอนร่างกายจะแข็งแรงขึ้นจิตใจจะเบาสบายขึ้นนะคะอันนี้คือบุญกุศลที่เราได้รับในข้อแรกเลยนอกจากการได้ละเว้นชีวิตของเขาละบาปบำเพ็ญบุญชื่อเต็มๆของเทศกาลกินเจคือเทศกาลถือศีลกินเจนะคะมันใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดที่เรียกว่า ทุกที่ค่ะทั่วโลกค่ะและทุกที่ในประเทศไทยเนี่ยมันใหญ่จนกระทั่งมันกลบความสำคัญของเทศกาลสารทไทยไปเลยไม่รู้ใช่ไหมคะว่ามันเป็นเวลาเดียวกันไม่รู้ใช่ไหมคือวันเดียวกันค่ะวันแรกของเทศกาลกินเจก็คือวันสารทไทยนั่นเองหลายคนไม่รู้อะลืมเลือนไปแล้วด้วยซ้ำนะคะเอาถูกกลืนไปด้วยศาสตร์อะไรคะศาสตร์จีนและศาสตร์ลาวนะคะจริงๆมันมีศาสตร์ไทยอีกวันเดียวกันเลยค่ะแล้วคนก็จะลืมเลือน ในความคิดของพี่นะคะ พี่ว่าต้องดีขึ้น พี่ว่าต้องดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นทุกอย่างจะกระเตื้องขึ้นถึงแม้ไม่มากก็น้อย นะคะเห็นไหมคะเพราะว่าเราเปิดบ้านเปิดเมืองแล้วแล้วเราก็ดูแลตัวเราเองกันเป็นแล้วเราเดินหน้าแล้วค่ะไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วเทศกาลกินเจปีนี้แน่นอนคนขายอาหารเจเนี่ยเดี้ยงไปเยอะนะคะ เดี้ยงไปเยอะและหลายที่ไม่คิดว่าจะจัดได้นะ แต่สำหรับตลาดบางลำพูความเป็นตลาดของเราต้องจัด ใช่โดนผลกระทบอย่างแรงเพราะว่าคนที่กินเจคนที่ขายอาหารเจก็เป็นคนกินเจแท้ๆนะคะที่จะมาในร้านอาหารเจของเราเนี่ยนะ คนพวกนี้ก็รายได้เขาไม่ได้เยอะอยู่แล้วเจอภาวะเศรษฐกิจเข้าไปเจอโควิดกระหน่ำเข้าไปแล้วรวมกันละ3 ปีเต็มๆอ่วมค่ะ เรียกว่าบางคนต่อทุนไม่ได้ไปต่อไม่ได้เลยนะคะโอ้เหมือนกับทุกปีค่ะเพราะว่ามันอยู่ช่วงหน้าฝนเนาะพวกผักอ่ะพืชผักมันก็จะมีปัญหานะคะมันจะมีปัญหามันก็จะแบบพังไปกับสวนเลือกสวนไร่นาเลยนะคะทีนี้ด้วยความที่ อุปทานมันเริ่มน้อยอุปสงค์มันเพิ่มมันดันมากระฉูดเทศกาลกินเจด้วยไงนะคะ มันก็เลยทำให้ราคาผักเนี่ยมันสูงขึ้น ซึ่งมันภาวะอย่างนี้มันเกิดทุกปีอยู่แล้วแต่ตอนเนี้ยเราจะกระอักกันนิดหนึ่งตรงที่ว่าทุกคนบ่นใช่ไหมคะว่า โอ้ยเศรษฐกิจไม่ดีโอ้ยรายได้น้อยรายจ่ายสูงค่าครองชีพสูงขึ้นใช่ไหมคะก็มันก็จะกระทบนิดนึงก็จะหงุดหงิดหงุดหงิด นะคะไม่ต้องกลัวค่ะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันเป็นไปตามภาวะธรรมชาติกลไกการตลาดธรรมดาธรรมดานะ ซึ่งตอนนี้แม้กระทั่งผักนะคะที่เสริมเข้ามาจากจีนยังมีน้อยลงเลยเพราะอะไรเพราะทางนู้นเขาก็ใช้เยอะแล้วราคาแพงนะบางทีแย่งกันซื้อนะคะไม่ได้เพราะเราต้องรับเข้ามาเสริมด้วยแต่ผักที่เข้ามาที่นี่เนี่ยเราจะมีการตรวจสอบความปลอดภัยนะคะถ้ามาจากที่อื่นๆหรือว่าแม้กระทั่งในอื่นๆในที่ขายอยู่ในตลาดเราเนี่ยจะต้องอยู่ในเกรดของความปลอดภัยถ้าไม่ปลอดภัยก็ต้องปลอดสารต้องสองอย่างนี้ถ้าไม่อยู่ในเกรดนี้เราจะไม่ทำและไฮไลท์ของเทศกาลกินเจในตลาดบางลำพูปีนี้เรามีโต๊ะเราจะยกห้องแลบของเรามาตรวจให้ดูด้วยนะคะว่าเราตรวจอะไรกันบ้างเพราะทุกครั้งเราตรวจอยู่ในห้องแลบทุกคนจะไม่รู้เลยนะคะอยู่ในห้องปฏิบัติการทุกคนจะไม่มีใครรู้ คราวนี้เราจะมาตรวจให้ดูว่าเราตรวจอะไรกันบ้างเพื่อประกันว่าแม้เราที่นี่เราจะขายราคาถูกนะคะเรายืนยันเราขายราคาถูกให้ยังไม่พอถูกต้องสะอาดถูกต้องปลอดภัย ด้วยจะได้กินได้อย่างสบายใจไม่ใช่ว่าถูกแล้วเอาอะไรช่วยๆมาให้นะคะแล้วปรุงห่วยๆไม่ใช่นะคะขั้นตอนก็ต้องสะอาดปลอดภัยด้วย
แล้วบ้าง
ลดลงแต่พี่พยายามเสริมทัพเข้ามานะคะพี่เอาแม่ครัวจากเยาวราชเข้ามาเลย นะคะเสริมทัพเข้ามาแล้วก็แม่ครัวจากสถานธรรมบอกยังไงก็ต้องมาเพราะว่าเป็นไฮไลท์เลยว่าสถานธรรมนี่กินเจตลอดชีวิตต้องทำอาหารเจอร่อยอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคือทุกคนเข้ามาช่วยกันค่ะอ๋อต้องอยู่ค่ะ ต้องอยู่แล้วก็ของรางวัลเนี่ยปีนี้พิเศษมากๆไม่ใช่ยี่ห้อห่วยห่วยวงเล็บนะขอโทษแต่พูดไม่ได้นะคะนะตอนนี้ว่ายี่ห้ออะไรแต่ว่ายี่ห้อที่ดังๆอะค่ะทั้งนั้นเลยแล้วเป็นของดีๆทั้งนั้นเลยแล้วของรางวัลเนี่ยราคานะคะ 1,000 กว่าขึ้น 2,000 กว่า 3,000 กว่า 4,000 กว่าและแจกรางวัลทุกวันวันละ3รางวัล
ทองคำมูลค่าเท่าไหร่แจกวันไหนบ้างครับ
ส่วนทองคำ 1 สลึงค่ะแจกวันสุดท้ายนะคะ วันสุดท้ายแล้วก็ ผู้ประกอบการได้ลุ้นด้วยกับเขาด้วย1รางวัลก็เป็นกำลังใจให้ทำให้ดีทำให้ถูกให้ได้คะแนนโหวตสูงสุดให้ได้นะคะ นั่นนะให้ได้ให้ได้เพราะเราจะมีการ จับคูปองด้วยนะคะและสำหรับลูกค้าอีก